อ่าต่อไปเราจะมาดูวิธีการตาบเกลียวท่อ IMC ด้วยเครื่องตราบมือ เครื่องเครื่องจับเราเนี่ยทำขึ้นมาโดยไทยประดิษฐ์ เป็นงาน custom ไอ ดี วาย <laughs> อ้าวครับ ตอนนี้ตาบเกลียวท่อ IMC หนึ่งทับสองนะ ยี่สิบมิลอ่าใส่น้ำมันไปหน่อย เออ เชื่อเลยว่าช่างบางคนทำไม่เป็นนะครับ ตาบเกลียวมือ
คือโปรหมด
อ่าเห็นไหม
อ่ะมันใจล่ะ
ราคา สองพันกว่าบาทครับ ชุดนี้ซื้อมาไม่ถึงสองพันพันเก้าพันเก้าครับพันเก้าอ่า เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมอ้าวไม่แน่นครับ ไม่แน่น ยึดอีก เออ ได้แล้ว เส้นหนึ่งแล้วปึ๊บ อ่า เรียบร้อย เอาดึงสลัก ย้อนกลับ อ่า เออ ย้อนกลับ อ่าน่ะถอยทีนี้ อ่า
แต่อันเข้าเข้า
อ่า ถอยนะเออเรียบ โอเค อ่า ดูดู ดูเกลียวครับ ดูเกลียว เดี๋ยวให้ดูเกลียว อ่า เดี๋ยวให้ดูเกลียวครับ เป็นไงเงียบ อ่า เหมือนเครื่อง ซี เอ็น ซี เลยนะ